สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี เมถุนนะครับผมในเดือน มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มเปิดไพ่เลยครับ ได้ไพ่เก้าดาบครับ วันนี้ผมจะมาทำนายแบบ สามใบนะครับผมสามใบอดีตปัจจุบันอนาคตโดยที่พูดพื้นดวงรวมไปด้วยเลยในการทำนายสามใบเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงห้าเดือนที่แล้ว ห้าเดือนที่แล้วก่อนที่จะถึงเดือน มิถุนายนไพ่ใบที่สองทำนายเดือนมิถุนายนไพ่ใบที่สามคืออนาคตนะครับผม ไพ่ใบนี้เนี่ยผมจะบอกว่าคุณเห็นไหมว่าเป็นคนที่ลุกขึ้นมาจากเตียงฝันร้ายและมีดาบเสียบอยู่ ดาบเสียบอยู่ความจริงไม่ใช่ดาบเสียบนะมันเป็นดาบแขวนอยู่บนผนัง บ่งบอกถึงความไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกอะไรที่มันไม่ดีมากนักหรอก มันบอกถึงความกลัวความกังวลในจิตใจนอนไม่หลับ อ่าแสดงว่าคุณเห็นอะไรไหมแสดงว่าห้าเดือนที่แล้วก่อนที่จะถึงเดือน มิถุนายนก็คือเมษายนพฤษภาเมษามีนาแล้วก็ เอ่อกุมภา แล้วก็ มกราเนี่ยแสดงว่ามันต้องเกิดภายในตรงนี้ที่ผมทำนายแหละ อาจจะนอนไม่หลับอาจจะเครียดอาจจะกังวลอาจจะมีปัญหาแล้วมันมองบอกถึงพื้นดวงได้ด้วยพื้นดวงราศี เมถุนเนี่ยผมจะบอกเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่มีความคิดสับสนแปรปรวนคิดซับคิดซ้อนเป็นคนที่มีความคิดแบบ เดาใจยาก เนี่ย คิดไปข้างหน้าคิดไปข้างหลังแล้วมีอารมณ์ที่เหมือนกับน้ำน้ำที่หมุนวน น้ำที่มันไม่นิ่งและเป็นธาตุลมด้วยธาตุลมผสมธาตุน้ำอันนี้ความจริงอาจจะไม่เหมือนในตำรานะแต่ผมจะบอกว่าถ้าเราเปรียบเสมือน ราศีเมถุนมันจะคล้ายๆกับราศีมีนก็คือเหมือนปลาที่ว่ายวน ปลาก็เป็นธาตุน้ำแต่ถ้าเป็นราศีเมถุนก็เป็นคนคู่คนคู่นี่ก็คือแต่ละคนก็แย่งไปแย่งมาแย่งไปแย่งมากูคิดนะเดี๋ยวฉันคิดแบบนี้นะเธอคิดแบบนี้นะคิดไปคิดมาคิดไปคิดมา ก็คือหาที่สรุปลงตัวไม่ได้เหมือนกับตัวเองขัดแย้งกับตัวเองคนตัวเองก็อีกคนนึงขัดแย้งกับอีกคนนึงมันเป็นสภาวะที่อีกคนนึงจะต้องขัดแย้งกับอีกคนนึงนั่นคือสองคนจะต้องมาขัดแย้งกันแต่นี่คือตัวเราเองขัดแย้งกับตัวเราเองก็คือหาความสงบสุขในจิตใจไม่ได้มาถึงได้ไพ่ใบนี้ไง เพราะฉะนั้นถ้าเราหาความสงบสุขในจิตใจไม่ได้ แต่ผมจะพูดอย่างนึงว่าราศีเมถุนเป็นราศีที่มี เสน่ห์สูงมากๆในเกือบที่สุดในบรรดาราศีทั้งหมด เป็นคนที่มีเสน่ห์สูงมากราศีเมถุนนี่ราศีเป็นราศีที่มีเสน่ห์แรงมาก หัวกระไดบ้านไม่แห้งไปที่ไหนมาไหนคนจะต้อง อ่าติดตามหรือบางทีถ้าทำเป็นยูทูบเบอร์เป็นดาว TikTok เป็น อะไรอะเป็นเน็ตไอดอลเป็นอะไรพวกนี้หรือบางทีเป็นนักพูดเป็นนักปาฐกถาเป็นอะไรต่างๆที่ใช้อาชีพใช้ปากใช้รัศมีตัวเองใช้หน้าตาตัวเองและมักจะหน้าตาดีด้วย ไปที่ไหนมาไหนเนี่ย แล้วถ้าเกิดวันอังคารด้วยเนี่ย ผมจะบอกว่า คนติดตึม คนคนนั้นจะเป็นดาราดัง คนคนนั้นจะเป็นชื่อเสียงก้องโลก และอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใช้ความสามารถอย่างที่ผมบอกใช้ปาก ใช้ความคิดที่ชาญฉลาด ใช้ไอเดีย หรือบางทีก็ใช้มันสมอง คุณจะเป็นอัจฉริยะ อย่างอีลอน มัสก์ ผมจะบอกว่าอีลอน มัสก์นี่ก็ราศีเมถุน แต่ผมจะบอกว่าอีลอน มัสก์ได้ทุกอย่าง ก็คือใช้ทั้งมันสมองอันอัจฉริยะที่ว่าความคิดซ้ำคิดซ้อนของราศีเมถุน แต่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบทุกเรื่องในชีวิต แบบว่านี่ไงไพ่ใบนี้ไงเครียดไง มีเรื่องอะไรต่างๆ แต่ผมจะไม่พูดไปมากกว่านี้นะ แต่ว่าผมจะบอกว่าความเป็นอัจฉริยะในตัวของราศีเมถุนถ้าใช้เป็น คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากในชีวิต คือต้องค้นพบตัวเองก่อนนะ และอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ ผมจะบอกว่าราศีเมถุนถ้าเกิดใช้ความอัจฉริยะและใช้เสน่ห์ในตัวเอง รูปร่างหน้าตาตัวเองให้เป็น วางตัวเป็น ราศีเมถุนคนนั้นจะดังก้องโลกและเป็นคนที่ร่ำรวยสุดๆ แต่คุณจะใช้เป็นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมจะบอกว่าอันนี้ผมใบ้ใบ้อย่างหนึ่งนะ ราศีเมถุนถ้าจะประสบความสำเร็จแบบนั้น หนึ่งคุณต้องมีปรัชญา สองคุณต้องมีธรรมะ สามคุณต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของโลกนี้ก็คือศึกษาเรื่องปรัชญาธรรมะมีทางเดียว เพราะว่าราศีเมถุนคือส่วนใหญ่ที่ระเหยลอยชาย ไม่รู้เรื่องอะไร แบบแค่ๆเหมือนเป็นแบบเนี้ย เป็นเป็นเครียดสับสนตัวเอง ทะเลาะกับตัวเอง แล้วก็ต่อให้คุณมีเสน่ห์ แต่ใช้ไม่เป็น จึงทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในความรักสัดส่วนมากสำหรับราศีเมถุน เดี๋ยวมีคนรัก เดี๋ยวคุณก็ไม่มั่นใจในตัวเอง เดี๋ยวคุณก็รู้สึกกลัว เดี๋ยวคุณก็รู้สึกอะไร เดี๋ยวคุณก็คิดว่าตัวเองแน่ เดี๋ยวคุณก็คิดว่าอ่ารักคนนี้เขาจะมาทอดทิ้งฉันไหม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไม่แน่นอน มันหลายอย่างนะ ผมยังเดาไม่ค่อยถูกเลย คิดไม่ค่อยออก คิดไม่ค่อยถูก ราศีเมถุนนี่ความคิดแบบซับซ้อนจริงๆ จึงทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จในความรักอยู่ล่ำไป เนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นราศีเมถุนจึงจะต้องเข้าใจตัวเองก่อน ผมจะบอกว่าคนที่ดังๆราศีเมถุนคุณลองไปเสิร์ชในเน็ตได้เลยว่ามีใครบ้าง แต่ผมก็เลือกมาคนหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่พูดซ้ำนะ เขามีอะไร ถ้าคุณลองไปศึกษาประวัติของเขาคนนี้จริงๆ ก็คือผมบอกไปแล้ว อีอะไร อีลอนอะไร คือเขาศึกษาธรรมะ เขารู้เรื่องปรัชญาไม่งั้นเขาไม่คิดจะสร้างจรวดอะไรต่างๆหรอก แต่ผมจะบอกว่าคนที่เป็นราศีเมถุนแล้วประสบความสำเร็จธรรมะครับ ธรรมะในที่นี้ ผมจะบอกว่าคือเรื่องของปรัชญา แม้ว่าคนคนนั้นจะไม่มีศาสนาก็ตามเถอะ แต่รู้จักเอาปรัชญามาใช้กับชีวิตก็จะรุ่งเรืองได้ คุณจะเอาอะไรล่ะ เรื่องของความร่ำรวยธรรมะก็ใช้ได้ ความรักธรรมะก็ใช้ได้ หรือแม้ว่า คุณอยากจะได้อะไรก็ตาม เอามาปรับยุคได้หมด ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บรรลุถึงแก่นก็เถอะนะครับ อันนี้พูดพื้นดวงมาซะยาวเลย และอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนก็ทำอะไรไม่เหมือนใครอยู่แล้ว อารมณ์แปรปรวน อารมณ์เหมือนกับไบโพล่าอะไรงั้นนะ เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ด้วยสิ่งนี้ ผมก็จะพูดแบบนี้ นี่เห็นไหมไพ่ใบแรกก็จึงบอกว่า ห้าเดือนที่แล้วอ่ะ ประมาณก็ห้าเดือนรวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างไหนนะ ก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนายนนะ เห็นแล้วเดือนเนี่ยเนี่ยผมจะบอกว่าเดือนมิถุนาที่ผมกำลังจะทำนายนะก็เป็นเดือนของ อ่าราศีเมถุนพอดี แต่เรามาดูก่อนหน้านั้น เครียดคิดมากกังวล ถ้าต่อให้คุณมีคนรัก คุณสมมุติว่าคุณกำลังคบกับใคร มันมีสิทธิ์แนวโน้ม อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่มันก็มีสิทธิ์แนวโน้มสูงมากว่าจะเลิกกัน เพราะอะไร อันนี้แนวโน้มเฉยๆนะ เพราะคุณคิดเยอะไงว่าเขาจะเป็นอย่างงู้น เขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นเรื่องงานคุณก็คิดเยอะ คุณก็กังวล ให้เลิกซะ อ่า ไพ่ใบนี้ก็คือ ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันเป็นเดือน เดือนเดียวกับราศีเมถุนพอดี ก็ราศีเมถุนก็เมถุน มิถุน มิถุนา พระจันทร์สายหน้า พระจันทร์ยังเบือนหน้าหนี หมาป่าที่ร้องโหยหวน ความจริงผมพูดน่ากลัวไป ความจริงนะ ผมจะบอกว่าให้คุณเนี่ย อืม อย่ากลัวอะไร ผมพูดแค่นี้พอนะ บางทีความกังวลความคิดมาก แล้วก็อารมณ์ที่ไม่แน่นอนของตัวเอง ไพ่ใบนี้คือเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ เพราะไพ่ใบนี้คือ The Moon The Moon คือพระจันทร์ พระจันทร์ในยามกลางคืนที่ส่องแสงไม่แน่นอน ผมจะบอกว่ามันคืออารมณ์ของเพศหญิง มันบ่งบอกถึงอารมณ์ที่แปรปรวน อารมณ์ที่ไม่แน่นอนของเพศหญิง อันนี้ผมพอพูดให้รู้แล้วใช่ไหมว่าราศีเมถุนเป็นอย่างนี้จริงๆ อารมณ์ที่ไม่แน่นอน และถ้าเป็นราศีเมถุนที่เป็นเพศหญิง ผมจะบอกอย่างนึงว่าเป็นราศีเมถุนที่เป็นเพศหญิงเนี่ยเป็นราศีที่เป็นคนที่เก่งมาก ผู้หญิงราศีเมถุนจะเก่งมาก มีความสามารถรอบตัว มีความสามารถหลากหลายด้าน แต่มักจะค่อนข้างไม่ค่อย work เรื่องความรัก เพราะว่าอารมณ์ของตัวเองด้วยเนี่ย บางทีบางคนนะ บางคนเฉยๆนะ คิดว่าตัวเองจะหาเลี้ยงตัวเองได้ แต่ใจใจนึงก็อยากเรียกร้องความรักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจในตัวเอง ต้อง ต้อง ไม่ใช่มั่นใจสิ ต้องรู้ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ The Moon The Moon เนี่ยเห็นมันร้องเรียกหาพระจันทร์ ก็คือเหมือนกับทรมานในใจ ความใจใจจริงอ่ะเข้มแข็ง ไอ้ตัวตนข้างนอกน่ะเข้มแข็ง แต่ตัวตนภายในอ่ะ เห็นไหมไพ่ใบนี้จึงบอกว่า ควรที่จะรู้ตัวตนภายในได้แล้ว เพราะฉะนั้นถามว่ามีอะไรที่เป็นระบบนิ่มๆน้ำๆของผู้หญิงราศีเมถุนแม้แต่ผู้ชายก็รู้สึกเหมือนอารมณ์มันจะแปรปรวนหงุดหงิด โดยเฉพาะมันเมถุนไงก็คือเดือนมิถุนาเนี่ย คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณจะอ่อนไหวแล้วก็ กลัว กังวล มีปัญหามากพิเศษ มากเป็นพิเศษเลยนะ ในช่วงเดือนนี้ เดือนมิถุนายนนี้ อ่ะเรามาดู ไพ่ใบสุดท้าย แต่ผมจะบอกว่าหลังจากผ่านเดือนมิถุนายนเนี่ย อนาคตเนี่ย รุ่งครับ การงานคุณจะรุ่งเหมือนกับว่าผ่านช่วงไอ้นั่นไปแล้ว จะรุ่ง การงานจะรุ่ง การเงินจะรุ่ง การงาน แต่ผมจะบอกว่าบางที ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณจะคิดว่าคุณทำงานเก่ง คุณเป็นสาวสตรอง แต่บางครั้ง อ่า ก็ยังเป็นคนทำงานไว ทำงานไวในที่นี้หมายถึงบางที แต่ผู้หญิงคนเนี่ย เห็นไหมว่าบางคน บาง ผมขอพูดตรงๆนะ เป็นคนทำงานเก่ง แต่ว่าบางทีใช้อำนาจบาตรใหญ่มากเกินไป ก็เป็นไปได้ บางทีอาจจะไม่สม ไม่ใช่เรียกว่าอำนาจบาตรใหญ่อย่างเดียว เขาเรียกว่าไม่สมดุลในตัวเอง ยังหาจุดยืนให้ตัวเองไม่ได้ แมวตัวนี้บางทีก็อยู่ข้างหน้าผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้มีแมวตัวหนึ่งคอยรับใช้คุณอยู่ แต่แมวตัวนี้ก็เป็นได้แค่แมวทำอะไรแทนคุณไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่หรอก แต่คุณก็ยังต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานลุยในชีวิตต่อไป ในอนาคตข้างหน้าจะถึงอาจจะสี่เดือนห้าเดือนหรือตลอดไปก็ได้ ผมจึงบอกว่าเข้าสู่ธรรมะ แต่ถามว่าถ้าเราไม่ต้องเอาเรื่องที่มันแบบยากๆนะ ชีวิตการงานของคุณก็ยังดีขึ้นในช่วง หลังจากเดือนมิถุนายน ชีวิตการงานการเงินของคุณจะดีขึ้น แต่ความรักไพ่ใบนี้ไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่ แต่การงานการเงินจะดีขึ้นนะครับผม เป็นคนลุยงานเป็นคนสู้งานและความจริงความคิดของคุณจะเกิดไอเดียที่ดีๆได้ เพราะราศีเมถุนก็เป็นดาว ไอเดียอยู่แล้ว ถ้าใครที่มีความคิดแบบเป็นศิลปิน ศิลปินในที่นี้คือเป็นดาว TikTok ดาว YouTube ทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็รุ่งเหมือนกันสำหรับผ่านจากเดือน The Moon ก็คือเดือนมิถุนายนนี้ แต่ผมจะบอกนะว่าอารมณ์ของราศีเมถุนมันจะวนอยู่อย่างนี้แหละ มันจะวนเหมือนพระจันทร์ วนเหมือนคนที่แบบทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้นะรุ่งก็จบละ จบไปละ ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ก็ได้นะครับผม Line oa ผมเป็นช่องทางสำรอง ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line oa เพื่อไม่พลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับผม ข่าวสารวัตถุมงคลข่าวสารต่างๆ ใครที่ต้องการสั่งซื้อวัตถุมงคลกับผมก็ติดต่อทักมาได้ใน Line oa ที่ทิ้งไว้ด้านล่าง นะครับผมก็มีรูปมีอะไรก็เข้าไปดูแล้วก็ไปสั่งซื้อวัตถุมงคลได้ เป็นวัตถุมงคลเกี่ยวข้องกับ เมตตามหานิยมโชคลาภแล้วก็เกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับการป้องกันเสน่ห์จัญไรพูดง่ายๆคือครอบจักรวาลเลย คือไม้พญางิ้วดำ ไม้แก่นขาวไม้อะไรต่างๆ แล้วก็เพชรหน้าทั่ง แล้วก็เป็นสะเก็ดดาวอะไรต่างๆ ก็แนะนำไม้พญางิ้วดำเพราะมันเป็นสิ่งที่ครอบจักรวาลนะครับผม เป็นวัตถุมงคลหายากที่แทบจะ อ่า แทบจะหายากทีเดียว ก็คือแทบจะไม่ค่อยมีอะ ใช้คำนี้เป็นวัตถุมงคลที่ผม recommend ทีเดียวนะครับผม แล้วส่วนนี่คือสั่งซื้อทาง Line oa ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือจะมาทาง ไลน์ ธารัชสองหกส่งรูปมาก็ได้ ที่ผมเคยลงช็อตลงอะไรต่างๆไว้ในเพจในลิงก์ในอะไรไอ้ในเพจใน อ่าในช็อตอะไรต่างๆที่ผมเคยลงใน YouTube หรือในรูป YouTube ชุมชน ก็ถ้าใครเห็นอะไรต่างๆก็สั่งซื้อใน Line oa หรือจะเป็น ไลน์ ธารัชสองหกก็ได้นะครับผม แล้วส่วนดูผ่านทาง ไลน์ เนี่ย หรือเป็นโทรไอ้ไลน์ดูผ่านทางอ่าออนไลน์เนี่ยก็คือมีทาง ไลน์ ธารัชสองหกกับ Line oa นะครับผม แต่ช่อง ไลน์ สองธารัชสองหกตอนนี้ผมรับดูอยู่เป็นส่วนตัวจะถนัดกว่านะครับ แต่ส่วน อ่ามีอีกวิธีหนึ่งคือเวลาดูผมดูผ่านทางโทรไลน์ที่บอกไปแล้ว ก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไป ดูผ่านทางมีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานสำนักงานมีดูอยู่สองแบบด้วยกันคือแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผมก็คือที่สำนักงานคอร์เรชั่นขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ ก็คือลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบ วี ไอ พี กับแบบอีกแบบหนึ่งคือแบบธรรมดาลายมือพยซีจะก่อนที่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง คอร์เรชั่นขอที่อยู่ขอรายละเอียดมาได้ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมใน YouTube วันนี้ขอลาไปเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ